สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา เล่นเกม Minecraft กันนะคะ โอเค มิว เรามีแขกรับเชิญนะคะ คือคุณมิวนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปสร้างแถวๆหาดทรายแล้วกัน ทรายตรงนี้มิวอุ้ยตรงนี้พื้นที่เยอะ มิวมา เราจะมาสร้าง
เดี๋ยวยังไม่เข้าเลย
จะมาสร้างด้วยอิฐนะคะ อิฐหินปูน
ไม่ได้พูดอะไร
เฮ้ยพี่อยู่ไหน
โอเค ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยนะคะเพราะว่าน้องออกมาฮะ
พี่อยู่ไหน พี่อยู่ไหน
นี่ไงไม่เห็นหรอ
ไม่เห็นหมู่บ้าน
นะ ฮะ
ช่างมัน
ขอดูหน่อย
เออพี่ก็เห็น
ไม่
อืม คนนี้ค่ะ เห็นเลยนะเนี่ยแล้วถ้าพูดคำหยาบต้องขออภัยนะคะจริง
มีปัญหา
เห็นเนี่ยมาหันมานี่ดิ หันมาหันหลัง เห็นบอกไม่เห็นเนาะ
โคตรไม่เห็นเลย
เออโคตรจริง
โอเค โอเค นี่นะคะ เราจะสร้างบ้านด้วยอิฐนะคะ
ทำไมมองไม่เห็นอะไร อ๋อนะคะ
มิวมา
ๆรออีก
ตะกะปรึกถึง อืม
โอเค
ทำไมมองไม่เห็นอ่ะมิว
เดี๋ยวไปดูตอน
ข้างมิวมองไม่เห็น
เอิ่ม
มองเครื่องพี่เมย์
โอเค งั้นอย่างนี้
ไม่เห็นไม่เห็น
งั้นถ่ายให้เสร็จก่อนละกัน
เขาก็เห็นแล้ว
เอาเอ้ย
โอเค
อ้าวเฮ้ย
ดูตอนทำบ้าน เดี๋ยวกี่ชั้นวะเนี่ย สอง สาม สี่
ใช้ขึ้นสามบอกก็พอแล้วพี่เมย์
สี่ ฮะ
ใช้ขึ้นสามบอกแล้วก็เลื่อนไปแล้วก็ใส่กระจก
สองบล็อก
สามบอก
ไอ้สี่ สี่ สี่ โอเค มา ไปดูตอนทำแบบ ไปดูตอนปูกระจกปูอะไรเสร็จแล้วกันเลย
ทำได้ไหม
โอเคค่ะ ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยนะคะ โอเค ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยนะคะ
ไอ้เพราะที่ตรงนั้นไอ้ที่ผมอ่ะเพราะว่าเสียบินไอ้ที่ช่างเหมาอ่ะผมให้เหมา
โอ้
เพราะว่าเขาเหมาเสร็จเขาก็เช็ด
แสงนะ
เพราะว่าพ่อเราคุยโทรศัพท์ก็เลยมีเสียงรบกวน นี่เรามาถ่ายเล่นๆอีกแล้ว
มา ผมจะมาให้เขาให้เขามาเคลียร์ เพราะว่าผมอืม
เดี๋ยวประมาณตีหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปนะคะ
อืม อืม
ไม่ก็เที่ยงคืนกว่ากว่าๆนะ
โอ้โหตีหนึ่งพี่นอนก่อนพอดีหาเที่ยงคืนยังนอนแล้ว
จะมาถ่าย จะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะถ่ายคลิปนะคะ
แล้ว ปล่อยไว้คนเดียว
เอาเผื่อวันนี้ไม่นอนอ่ะ
อืม
เออ
แล้ว
เออ
อืมอืมอืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
ไอ้มิวทำหลังคาใหญ่มากบอกไปก่อน โอเคเดี๋ยวเรามาตกแต่งบ้านกัน
โอ้เรามาเล่นกันในแคนดีกว่ามั้งเดธแมทเนี่ย
มิวกระถางต้นไม้อยู่ไหนวะ
โดนสอยในน้ำมัน
อ่า
มิวกระถางต้นไม้อยู่ไหน
อ่า
กระถางต้นไม้อยู่ไหน
อืม แล้วเจ๊ว่าไงวันไหนมาทำ
มิว
อยู่ช่องสมุด
เจ๊มาทำวันไหน
ช่องสมุดก็เข้าช่องสมุดมาแล้วไม่เห็นเจอเลย
ไม่เป็นไรเข้ามาได้เลยช่าง เพราะว่าเออเจ๊เอาเอาตอนเช้ามาแล้วก็มาทิ้งไว้แล้วให้เขาทำแล้วเดี๋ยวช่วง
อันดำๆปะ มิวอันดำๆปะ
ช่วงบ่ายไปเย็นเช้าเจ๊มารับไปเลย
ดูดูดู
เนี่ยแฟนเราเจอ
ไหน
อันนี้ปะ
เงี้ย
อ่าผมให้เขาทำให้เลย
แล้วเก็บดูเลย
ไม่ใช่
นี่นี่
ใช่ใช่ใช่ต้องกรอกนะครับ
เออ แล้วใส่ดอกไม้ไงวะ
เพราะว่าถ้าไม่มัน
ไม่
มันตั้งมันมันตั้งได้ไหม
ถ้าไม่กรอกมามันก็พอง
ตั้งได้
มันต้องกรอกอยู่แล้วฮะ ทุกอย่างวันนั้นตอนที่เขาทำเนี่ยกลัวผมก็มีใบดู
ไม่ตั้งบนเนี้ย
อืม
อยู่นะมันมีใช้เครื่องผมมีเครื่องปั่นนะปั่นให้ออกนะผมมีใบดูอยู่ครับ
ว่าเองทำรั้วอยู่
เพราะว่าสมมติลูกค้ามันลกทำทุกครั้งมาทำอ่ะ
ชึบ
ก่อนที่ทำอ่ะผมต้องมาดูก่อนว่ามันขาดจริงๆไหมเพราะผมต้องไปผ่านทำสายตาผมเพราะผมกลัวเสียลูกค้าด้วยอ่าอืมผมมีรู้แต่ทีนี้แต่เวลาเข้าตู้อืม
โอเค ใส่ดอกไม้เรียบร้อย เดี๋ยวฝั่งนี้อีก
อ่าผมก็ไม่เข้าใจเนี่ยผมก็งง
โอเค
ก็ไอ้กระโปรงหลังเนี่ยตอนที่เข้าตู้เนี่ยเจ๊ผมมีถ่ายรูปไปแล้วห้อยห้อยแล้วห้องสีไว้แล้วเรียบร้อยแล้วมีเพราะว่าฝากระโปรงหลังต้องถอด อืม ไม่เขาห้อยอยู่ห้อยอยู่เพราะว่าฝากระโปรงหน้ากับฝากระโปรงหลังต้องห้อยห้อยอยู่ตู้ใช่ไหมฮะแล้วก็ล็อกแล้วก็เวลาพ่นพ่นทีเดียวอ่ะ
อันนี้อันนี้ดอกเปลี่ยนดอกบ้าง
ครับอันนี้อันอันนี้เขามีถอดมาแน่นอน
เราจะเอาเป็นดอกกุหลาบนะคะกุหลาบนะคะ
แต่เนี่ยผมไม่เข้าใจว่าเอ๊ะช่างทำไมมันมันไม่พ่นตรงไหนผมไม่เข้าใจเขา
มิวมิวหลุดมิวหลุด
ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเออผิดพลาดก็ไม่เป็นไรเจ๊ก็เพราะว่าเจ๊เข้ามาแล้วผมแก้ให้อ่าตอนเขาเจ๊มา
ไม่หลุดเป็นเพราะ
ไม่รู้อยู่ดีมันหลุด
จอดแล้วก็ก็มีมารับเลย ผมนึกก็ให้เขาทำให้เลยนะเจ๊ไม่มีปัญหา
เออ
นะเจ๊เราเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อน
พี่ก็หลุดใช่ไหม
ไม่หลุด
กันไม่มีปัญหาอยู่แล้วยังไงก็ได้ให้ผมเนี่ย
พี่เป็นเจ้าของเซิร์ฟพี่หลุดได้ไง
ครับ
อือฮะ
อืม ใช่ใช่ใช่
โอเค
ใช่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 เราจะว่าช่างได้
เราจะมาสร้าง
ใช่ใช่เจ๊ก็คิดว่าเป็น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 เพื่อนกันเวลาถ้ามีอะไรคุยผมจะได้คุย
พี่พี่เพไม่ต้องงงด้วยนะ
หนึ่งพี่ขอทำอันนี้ก่อน
กับช่างได้ใช่ใช่ถูกต้อง อ่าอ่าเจ๊เข้ามาได้เลย
แกล้งเป็นคนที่รู้ไม่ทัน
มันจะได้จะได้จบไม่เป็นไรเจ๊พรุ่งนี้เขาเข้ามาก็ได้เจ๊ ถ้าว่างพรุ่งนี้เช้าก็เข้ามา
แต่เวลาฉัน
แล้วมากินน้ำชา
อุ้ย
ก็
นะเจ๊นะ
มัน
ห้ามมา
ครับครับโอเคครับครับครับสวัสดีครับ
นานมากเลยนะเนี่ย
จะแกล้งเป็นคนที่รู้ไม่ทัน
อุตส่าห์สร้างรั้วให้ ทำไม่เสร็จเลย
เราตื่นตาแล้ว
เราต้องรอ
อิฐไม่มีอิฐอะดิมีแต่ไม้อะ
อย่างเนี้ยต่อไปเนี่ย
เดี๋ยวไปทำรั้วเอง
พวกช่างเหมา
ไม่ต้องออก
แป๊บหนึ่งนะ
ต้องดูดูดีๆนะ
สร้างก๋วยเตี๋ยวเด้อ
ค่ะเราจะสร้างคล้ายๆแบบ
เออสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
คล้ายๆคลิปที่แล้วนะคะโอเค สร้างคล้ายๆกันนิดนึงนะเพราะว่าคิดไม่ค่อยออกอะ มิวหลังคาเสร็จยังยะ
ยัง
เน็ตแม่งไม่น่าร่วงเลยสัตว์เอ้ย
เก็บสร้างก่อน
นี่เดี๋ยวเราจะสร้างให้มิวด้วยนะ
สร้างต้นไม้รอบบ้านก่อน
โอเคเสร็จแล้วสร้างโต๊ะให้มิวแล้วเดี๋ยวห้องนอนไว้ตรงไหนดีอะ ที่นอนที่นอนตั้งไหนดีมิว
มันวางไว้ไหนก็ได้
ไม่เดี๋ยวต้องทำแอร์อีกอะ
แอบไม่ค่ะ
ทำ บ้านมันร้อน
โอเค มี
กระต่าย
อะไร
กระต่าย
กระต่ายของใคร
ของลูกน้อง โอเคมิวเดี๋ยวที่นอนไว้ตรงไหนดีอะ
โอ้ย
ไม่รู้ แค่ว่าตอนนี้กำลังสร้างอยู่
มิวเข้ามานอนก่อนก็ได้มา
สร้างต้นไม้อยู่ไม่เป็นไร
แตก
เข้ามานอนก่อนเร็วๆรีบเช้า โอเค โอเคเดี๋ยวไปดูตอนสร้างห้องน้ำเสร็จแล้วกันเลยเราจะสร้างห้องน้ำนะคะ ค่ะโอเคเรา เราสร้าง สร้างห้องน้ำเสร็จแล้วนะคะ สร้างห้องน้ำเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะสร้างอะไรต่อไปเดี๋ยวไปดูกัน ไอ้มิวเมื่อไหร่มึงจะสร้างหลังคาเนี่ยฮะ
ชาติหน้า
สิบปีมึงก็ไม่เสร็จเนี่ย
เล่นกันเยอะเกินแม่งกระตุก
ชาติหน้า
จ้ะ
ไปทำทีวีดิ
สร้างแพะแน่นอน
ดึงให้มันปิดอ่ะ
ชาติหน้าแล้วกันนะเฮ้ย
เครื่องไหนก็ได้ดึงมา
มิวมา
ก็ได้
มิวมาสร้างทีวีดิ
ดึงอะไรพิมพ์มา
โอ๊ยโอ๊ย
เคทูให้เคทูให้หน่อย
โอ๊ย เจ็บ
เป็นไร
เจ็บ
เออเออ
คิดว่าเล่นเดธแมท
ไม่จำเป็น ถ้ารู้เราจะ
ดึง
มึงปิดอะไรวะเนี่ยทำไมกูยังโดนอยู่เลย ปิดให้มิดดิ
มิวมานั่งนี่ มิวนั่งนี่
ไม่ขยับมาแล้วก็ตีเลย
มิว
อะไร
เร็วๆสร้างหลังคารีบๆเร็วๆ
โอเคโอเค ไปสร้างอันนี้แหละรับทราบค่ะ
ไม่จำเป็นต้องรู้
คุณหนูคะต้องรออีกสักกระแป๊บหนึ่งนะคะ
สักก็แป๊บ
สักกระแป๊บหนึ่งนะคะ ถ้าดิฉัน
โอ้เอาดาบที่มันหาง่ายๆหน่อยก็ได้
จะลง YouTube สร้าง บ้านเห็ด ลงไหม
หืม
สร้างบ้านเห็ด
แป๊บนึง
พี่ทำให้มิวด้วยนะ
อ้าวเฮ้ยพี่กดถ่ายอยู่ โอเค ตกแต่งเสร็จแล้วเย้
ผมจะบอกความนี้แตก
พี่ <laughs> โอเคเราตกแต่งเสร็จแล้วเหลือมิวทำหลังคามิวก็ไม่ทำสักทีสิบปีสิบชาติมิวก็ไม่เสร็จ นะคะโอเค พี่รู้แล้วมิวสร้างอย่างนี้นี่เองพี่จะสร้างให้แล้วกันพี่จะต่อเก้าอี้ให้
ต่อมาต่อมา
มิวไปสร้างที่อื่นเดี๋ยวพี่ต่อเก้าอี้ให้
มาแล้ว
ต่อขึ้นไปเรื่อยๆนะพี่เมย์
ได้ยินไหม
เดี๋ยวปูพื้นอยู่เนี่ย ปูอยู่เดี๋ยวก็
มืดอีกแล้วเนี่ย
ได้
มิวนี่ทำช้ามากเลยนี่สิบนาทีแล้วเนี่ย
ก็แล้วแต่มันสิ เออมันจะเป็นหลัก
คลิปนี้ก็ทำคล้ายๆคลิปที่แล้วนะแต่ก็ไม่คล้ายมาก คลิปที่แล้วไม่มีห้องน้ำ ใช่ไหม
เออใช่
อ่ะ
เออใช่ เออใช่
错个当比赛也没有啊，没输个比赛要跑比较强，我那下做通告。
โอเค มิวมานอน
อยู่ยังฆ่าได้สักตัวเลย
มา นอนแล้วนะบ๊ายบายฝันดีจุ๊บจุ๊บ ไปนอน
เฮ้ยยังไม่ได้ยิงสักตัวเลยเนี่ย
โอเค มา เช้าแล้วไปทำหลังคา
เราจะไปทำช่วย
เอ้า ตอนมิวตอนนี้อยู่ไหน
อยู่ข้างล่าง
แล้วแกทำไมไม่ทำหลังคาทำไมแกต้องไปทำอย่างนั้นงั้นเดี๋ยวฉันปูพื้นเองแล้วกันแกไปทำหลังคาไป
โอ๊ยจะไปเป็น
ไม่ต้องฉันทำไม่เป็นเหมือนกัน ไปแกไป
มันสร้างยากอ่ะเข้าใจไหมว่ามัน
แล้วใครให้แกสร้างงั้นนะ
สร้างอย่างนี้ก็ได้
ใครให้แกทำอย่างนั้น ใครสั่งใครสอน
แกไง
ฉันสอนแกตอนไหน
สอนเก็บถึงบอกว่า ถ้าเจอคนอื่นให้ด่ามันเลย
เอ้า อะไรมั่วแล้วมันเกี่ยวอะไรวะ ยังไม่ได้พูดเลยสักคำด้วยซ้ำ ใส่ร้ายเหมือนคนชื่อฟ้าเลยวะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ครับ เอออ่างเออพี่เอออ่างไว้ให้หน่อยดิอ่างตัวทางหน่อยทางหลัง
คนชื่อฟ้าฟ้าไหน ท้องฟ้าเหรอ
อ่ะอ่ะ เออเมื่อกี้เมื่อกี้อ่างอะไรยัง
หรือฟ้าไหน
ดูไอ้มิวสร้างกวนมากเลย
อ่าดูหน่อยดูหน่อยตัวทางตัวทาง ตัวทางหลังนะอ๋อ
เฮ้ยหลุดอีกแล้วว่ะ หลุดว่ะ
เฮ้ยก็รู้อยู่
หลังคากวนมากเลย นี่นะคะจะเป็นที่ล้างมือนะคะ เอาไปลอกเลียนแบบกันได้นะ
แม่งมัน ด่านี่
แต่ขออย่างเดียว
ไอ้นี่ เอฟเฟกต์มันเยอะ
ลอกเลียนแบบอย่าลอกเลียนแบบเยอะนะคะ <laughs> ล้อเล่น แหม นี่
ตกแต่งเอาเองด้วย
ในห้องน้ำนะคะ เราจะ มีทั้งโถส้วมนะคะ จะ
โอชี
ไม่รู้จะขึ้นโถส้วมได้ป่ะเนี่ยดูดิ
ครั้งครั้งนี้ราคามายังอ่ะ
โอชี
โคตรสูงเลย
ฮัลโหล ครับ
เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ มิวมา
ใช่ใช่
ทำไมหนูเล่นอะไรมันกระดาษหนูเห็นไหม
ดูดิ มิวมาดูพี่พี่จะนั่ง
ลุงตัวไหน
แล้วหนูไปเล่นน้ำทำไม
มิวมาดูพี่ขี้ดิ
ก็ เอาคันเปล่าอะไรมั้งลุงน้องน่าจะไม่เสียมั้ง เดี๋ยวผมต้องดูให้ชัดเจนก่อนเดี๋ยว แต่แต่มีแต่แต่มีใช่ไหม
มันขี้ป่ะวะ มันไม่ได้นั่งเหรอวะ
เออเป็นนั่งไม่ได้
เฮ้ยมันนั่งได้
ไม่ได้
นี่จะเป็นท่อนะคะท่อ
อ้าวไม่ได้ปิดห้องกันเหรอ
นะคะ
อันนี้ก็เปิด
คือเป็นไร
เข้าห้องไม่ได้
ตลกขี้
อันนี้จะเป็นที่อาบน้ำนะ แต่ว่ามันต้องใช้ขันนะ เราก็ทำฝักบัวไม่เป็นทำขันไม่เป็นอีกนะคะ
ตั้งใครอย่างเงี้ย
โอเค ไปออกข้างนอก มิวเสร็จหลังคายัง
ยัง
ไปไปช่วยคุณมิวกัน มิวบอกก็คงต้องช่วยนานแล้วแหละ แต่ก็ไม่มาช่วยสักที
ใช่ สมควรพูดแล้วก็ทำด้วย
<laughs> ไม่ทำขี้เกียจ
แล้วก็ขี้เกียจเหมือนกันนะน่ะ
<laughs> ที่มิวบอกว่ายากอ่ะ เพราะว่ามิวขี้เกียจ มิวไม่อยากทำ ใช่ไหม
ใช่
รู้ รู้ทัน สมัยนี้มันมีเยอะ คำว่ารู้ทัน โอ้ย <laughs> ใกล้เสร็จแล้ว
ออก เฮ้ย
เอา โอเคก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆบ้านกัน
ยังไม่เสร็จค่ะ
รีบๆจบกันหน่อย
ยังไม่จบงาน
อันนี้หมู่บ้านนะคะ นี่หมู่บ้าน
ยังไม่เสร็จแล้วก็ยังไม่จบ
ต้องต้องเก็บเซิร์ฟนี้ไว้นะ เพราะว่ามีหมู่บ้านเนี่ย นี่นะคะ เดี๋ยวจะไปขโมยข้าวมากิน
ตลก
เก็บแล้ว อุ๊ย หิว มันปลูกอันนี้ด้วยเว้ย
อะไร เออ ปลูกไอที่เราปลูกด้วย เออ เก็บอย่างนั้นแหละ
เก็บ
<laughs> เก็บอย่างนั้นแหละ
เก็บ เก็บ เก็บให้หมด เก็บข้าวด้วย เก็บข้าว โอ้ย ขโมย ขโมยข้าวคนเว้ย
เล่นเสร็จบอกนะ
โอ๊ยปวดขี้ โอ๊ยปวดขี้ ขอขี้หน่อย ขโมยข้าวละ ไป ไปกินข้าวกันมิว ไปดินเนอร์ เสร็จยังมิว
ห้องน้ำอยู่ไหน
ห้องน้ำอยู่ในบ้าน เสร็จยัง ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้เยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมีอะไรบางอย่าง เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะลงประมาณตีหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มดูกันเลย อุ้ย ไม่ใช่
ไอ้ครั้งนี้ราคามายัง
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ครั้งที่บอกทำเสียราคามายัง
กดให้เยอะๆเลย
ราคายังไม่